ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ในโลกนี้ ขอบคุณต้นไม้ ที่ให้อากาศออกซิเจนหายใจ และช่วยลดมลภาวะ เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป ทำให้โลกสวยงาม ขอบคุณ ผืนดิน หิน ทราย บนโลกใบนี้ ที่ทำให้เราไปทำเป็นถนน และทำให้เราสามารถใช้เดิน ทำให้เรามีความสะดวกสบาย การคมนาคมที่สะดวก ขอบคุณต้นไม้ ต้นสีเงินสวยงาม ที่เรามาใช้ประโยชน์ ในการปลูกบ้าน ในการให้ร่มเงา ความร่มเย็นแก่บ้าน แก่โลก ช่วยให้ดูดซึมน้ำได้ดี ช่วยป้องกันดิน ให้อยู่กับบ้านเรา ให้บ้านเรามีความแข็งแรงสวยงาม ขอบคุณธรรมชาติ ที่สร้างสรรค์ลงตัว ทำให้ชีวิตฉันมีความสุข ไปกับธรรมชาตินี้ ขอบคุณประเทศออสเตรเลีย ที่ทำให้ฉันได้มาอยู่ อย่างมีความสุข ฉันได้มาออกกำลังกาย ท่ามกลางธรรมชาติ ทำให้สุขภาพฉันแข็งแรง สมบูรณ์ ทำให้ฉันสามารถไปช่วยเหลือผู้คน ไปทำงาน ไปคิดค้น สิ่งที่ดีๆ ต่อโลกมนุษย์ ต่อสิ่งมีชีวิต ธรรมชาติ คือความบริสุทธิ์ ที่ทำให้ชีวิตเราอยู่อย่างมีความสุข ผ่อนคลาย ชีวิตเราขาดไม่ได้ อากาศหายใจ ขอบคุณอากาศที่ฉันใช้หายใจทุกวัน ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ที่ประเทศออสเตรเลีย ที่ชายทะเล ขอบคุณอากาศโอโซน ที่อยู่ท่ามกลางของใบไม้ต้นไม้ ที่ค่อยๆผลิแตกแขนงให้ความร่มรื่น แก่ฉัน แก่มวลมนุษยชาติ ให้โลกมีความสมดุล ไม่ร้อนไป ไม่หนาวไป ทำให้ฉันมีความสุข ทำให้ฉันมีสมาธิ ทำให้ฉันได้อากาศหายใจที่บริสุทธิ์ ฉันมีความสุขมาก ที่ฉันเกิดบนโลกใบนี้ ที่สวยงาม ขอบคุณ พ่อแม่ ขอบคุณบรรพบุรุษทุกคน ขอบคุณดินฟ้าอากาศ ขอบคุณธรรมชาติ ที่สร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามเป็นธรรมชาติ ขอบคุณต้นไม้ใบไม้ ที่เอามาใช้ประโยชน์ได้ในโลกใบนี้ ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ฉันได้มาเดินออกกำลังกาย ขอบคุณทุกย่างก้าว ขอบคุณสิ่งต่างๆในโลก ขอบคุณรั้ว ขอบคุณรถทุกคัน ขอบคุณถนน ขอบคุณผู้ที่สร้าง คิดประดิษฐ์ ทำถนนออกมา เพื่อให้เราได้มีการคมนาคมขนส่ง ทั้งทางน้ำทางอากาศ ทำให้โลกนี้สะดวกสบายด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ขอบคุณ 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 ขอบคุณ